สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ เภสัชกรหญิงอนงจันทร์ เภสัชกรประจำร้านวัตสันฟาร์มาซี สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ หนึ่งในคำถามที่เภสัชกรร้านยาต้องเจอกันบ่อยๆเลยนั่นก็คือ ใช้ครีมตัวนี้แล้วสิวขึ้น แพ้ครีมหรือเปล่า วันนี้เภสัชกรมีคำตอบค่ะ อาการแพ้ครีมหรือสกินแคร์นะคะ เราพบได้น้อยเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โดยเกิดจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราต่อสารบางชนิดนะคะ ซึ่งสารที่เราพบว่าเป็นสาเหตุของอาการแพ้ได้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือสารจำพวกสารกันเสียและน้ำหอมนั่นเองค่ะ อาการที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะมีอาการเป็นผื่นแดง คัน บวม หรือถ้าในรายที่มีอาการรุนแรงนะคะ ก็อาจจะมีอาการเป็นตุ่มพุพอง หรือผิวหนังอักเสบก็เป็นได้ค่ะกลไกของการแพ้นะคะ ก็คือเมื่อผิวของเราเนี่ยได้รับสารตัวที่เราแพ้ในครั้งแรกนะคะ ร่างกายก็จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันเข้ามาจดจำตัวสารที่เราแพ้เอาไว้นะคะ โดยในขั้นตอนนี้จะยังไม่เกิดอาการแพ้ออกมาค่ะ ภูมิคุ้มกันจะแค่เข้ามาจดจำไว้ก่อน แต่เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ผิวของเราเนี่ยได้รับสารก่อแพ้อีกเป็นครั้งต่อๆไปนะคะ ภูมิคุ้มกันเจ้าตัวเมื่อกี้ที่เข้ามาจดจำนะคะ ก็จะเข้ามาต่อสู้ค่ะ ทำให้ร่างกายเกิดการหลั่งสารต่างๆออกมา ทำให้เกิดอาการแพ้ตามมานั่นเองค่ะดังนั้นนะคะ เวลาที่เราซื้อครีมกระปุกใหม่มา เปิดใช้ครั้งแรกแล้วไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แต่ว่าเมื่อใช้ครั้งต่อๆไปแล้วเกิดอาการผิดปกติตามมานะคะ อาการนั้นมีโอกาสค่ะที่จะเป็นอาการแพ้นะคะ และไม่ว่าเราจะทาครีมนั้นตรงบริเวณส่วนใดของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า แขน ขา หรือว่าลำตัว ก็สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้ทุกส่วนเลยค่ะอาการแพ้นะคะ เป็นอาการเฉพาะบุคคลนะคะ ทุกคนไม่ได้แพ้สารเดียวกันไปทั้งหมดนะคะ บางคนอาจจะไม่แพ้อะไรเลย แต่บางคนก็โชคร้ายเหลือเกิน แพ้ไปซะทุกอย่าง ผิวแพ้ง่ายเพราะภูมิคุ้มกันไวเกินไปค่ะ ดังนั้นนะคะ คำถามที่ว่าจะใช้ครีมตัวนี้แล้วแพ้ไหม บอกได้เลยว่าตอบได้ยากมากๆค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าอาการแพ้เนี่ยเป็นอาการเฉพาะบุคคลจริงๆค่ะ แต่ละคนก็จะมีการแพ้สารที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อให้รู้ว่าใช้ครีมตัวนี้แล้วจะแพ้หรือเปล่านะคะ เราก็จะมีวิธีการทดสอบอยู่สองวิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็ง่ายๆทำเองได้เลยค่ะ แค่เรานำครีมกระปุกใหม่ที่เราซื้อมานะคะ ทดลองทาบริเวณที่เป็นบริเวณเล็กๆก่อนนะคะ อย่างเช่นบริเวณข้อพับแขนหรือว่าหลังใบหูนะคะ ทาเป็นประจำเช้าเย็นเป็นเวลา สามถึงห้า วันค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปแล้วข้างต้นนะคะ ว่าอาการแพ้เนี่ยจะไม่ได้เกิดในครั้งแรกที่เราใช้ แต่จะเกิดในครั้งต่อๆไปค่ะเมื่อเราทาเป็นประจำเช้าเย็นจนครบระยะเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย แล้วไม่เกิดอาการผิดปกติใดๆนะคะ ก็แสดงว่าเราสามารถใช้ครีมนั้นได้โดยที่ไม่เกิดอาการแพ้นั่นเองค่ะ และวิธีที่สองนะคะ ก็คือวิธีการทำ skin test หรือว่า patch test โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ วิธีนี้จะเป็นการหาสารตัวที่เราแพ้โดยละเอียดนะคะ ซึ่งพอเรารู้แล้วว่าเราแพ้สารตัวใดนะคะ เวลาที่เราไปเลือกซื้อสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางเนี่ย เราก็สามารถที่จะดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงส่วนผสมตัวที่เราแพ้ได้ค่ะ และนอกจากอาการแพ้แล้วนะคะ อาการที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาการแพ้นะคะ นั่นก็คืออาการระคายเคืองนั่นเองค่ะ โดยเราพบว่าอาการระคายเคืองนะคะ พบได้มากกว่าอาการแพ้ โดยพบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เกิดจากการที่ผิวของเรานะคะ สัมผัสกับสารก่อระคายเคืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์ต่างๆ ตัวทำละลายบางชนิด กรดผลไม้ รวมไปถึงสารลดแรงตึงผิวบางชนิดนั่นเองค่ะอาการที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะมีอาการเป็นผื่นแดงคันนะคะ แต่ว่าเมื่อล้างน้ำออกแล้วจะรู้สึกดีขึ้นและสักพักอาการจะหายไปได้เองค่ะ และเมื่อวันเวลาผ่านไปนะคะ เมื่อเรานำครีมกระปุกเดิมเนี่ยมาใช้ใหม่นะคะ ก็อาจจะเกิดหรือไม่เกิดอาการแบบเดิมก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพผิวของเราในขณะนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าผิวของเราอ่อนแออยู่ผิวบางเกราะปกป้องผิวของเราหายไปเนี่ย การใช้ครีมตัวเดิมก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้เหมือนเดิมค่ะแต่หากเมื่อใดก็ตามที่ผิวของเราแข็งแรงขึ้น เกราะปกป้องผิวของเราแข็งแรง การใช้ครีมกระปุกเดิมก็อาจจะไม่ทำให้เกิดอาการผิดปกติใดๆเลยก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งอาการระคายเคืองนะคะ ไม่ใช่อาการเฉพาะบุคคลค่ะ เราพบว่าคนส่วนมากที่ใช้ครีมกระปุกเดียวกันที่มีสารก่อระคายเคืองเหมือนกันเนี่ย เมื่อใช้แล้วจะทำให้เกิดอาการผิดปกติเหมือนกันได้ทั้งหมดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงสารก่อระคายเคืองนะคะ เพราะเราก็ไม่สามารถทราบได้ใช่ไหมคะว่าผิวของเราตอนนั้นเนี่ยแข็งแรงหรือว่าบอบบางอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อ safe ไว้ก่อนเนี่ยเราควรที่จะเลือกสกินแคร์นะคะ ที่ปราศจากสารก่อระคายเคืองค่ะ หรืออาจจะมีอยู่ได้แต่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากสารก่อระคายเคืองบางชนิดเนี่ยก็ไม่ได้ให้แค่ผลเสียเพียงอย่างเดียวค่ะ บางชนิดยังให้ผลดีกับเราด้วยนะคะ อย่างเช่นพวกกรดผลไม้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนั่นเองค่ะ จากที่พูดมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นได้เลยว่าสิวเนี่ยไม่ใช่อาการของการแพ้ และสิวก็ไม่ใช่อาการของการระคายเคืองด้วยเช่นกันค่ะ แต่หากเราใช้ครีมแล้วสิวขึ้นนะคะ เราควรคำนึงถึงปัจจัยต่างๆก่อนนะคะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือจากตัวครีมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครีมที่เราสงสัยนะคะ ครีมที่เราใช้ร่วมด้วย หรือว่าครีมตัวที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้ และตอนนี้หยุดใช้แล้วนะคะ เพราะว่าผลบางอย่างของเจ้าครีมตัวก่อนหน้าที่เราใช้นะคะ อาจจะมาแสดงให้เห็นตอนที่เราเลิกใช้ครีมตัวนั้นไปแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ โดยเราควรพิจารณานะคะ ว่าพวกครีมเหล่านี้เนี่ยมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ มีความเสี่ยงไหมที่จะมีการเติมสารอันตรายลงไปในครีม อย่างเช่นพวกสารสเตียรอยด์ซึ่งจะทำให้เกิดสิวสเตียรอยด์ตามมานะคะ มีความเสี่ยงพวกนี้ไหม แต่หากเรามั่นใจนะคะว่าครีมของเราเนี่ยมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เราก็สามารถตัดปัจจัยนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ ปัจจัยต่อมานะคะก็คือตัวเราเองค่ะ เราควรพิจารณานะคะว่าในขณะนั้นหรือในช่วงนั้นเนี่ยเรามีพฤติกรรมอะไรที่จะทำให้เกิดสิวเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น เรานอนน้อยไหมเราเครียดหรือเปล่า หรือว่าเป็นช่วงที่ก่อนเป็นประจำเดือนของเราไหมนะคะ รวมไปถึงขณะนั้นเนี่ยเรามีการใช้ผลิตภัณฑ์จำพวกผลัดเซลล์ผิวหรือเปล่า อย่างเช่นพวก บี เอช เอ หรือว่า ดี เอช เอ นะคะ รวมไปถึงการใช้ยาต่างๆนะคะ เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงทำให้เกิดสิวมากขึ้นได้นะคะ อย่างเช่นพวกยาทาสิวในกลุ่มของกรดวิตามิน เอ นั่นเองค่ะ แต่หากเราตัดปัจจัยต่างๆออกหมดแล้วนะคะ การใช้ครีมแล้วสิวขึ้นเนี่ยอาจจะมาจากตัวเนื้อครีมเองนะคะ ตัวเนื้อครีมที่เราใช้เนี่ยอาจจะมีเนื้อที่หนักจนเกินไปค่ะ หรือว่าอาจจะมีส่วนประกอบนะคะ ที่ก่อให้เกิดการอุดตันผิวตามมานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะคำถามที่ว่าใช้ครีมแล้วสิวขึ้นแพ้ครีมหรือเปล่า เภสัชกรขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่อาการแพ้อย่างแน่นอนค่ะ วิธีการแก้ปัญหาการใช้ครีมแล้วสิวขึ้นนะคะ แนะนำว่าควรเลือกเนื้อครีมที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเราเองค่ะ และควรเน้นทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดนะคะ ไม่ทิ้งสิ่งอุดตันผิวเอาไว้ค่ะ หากท่านใดที่ใช้ครีมแล้วเกิดอาการผิดปกติ ไม่แน่ใจว่าเป็นอาการแพ้หรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับเภสัชกรร้านวัตสันได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ